นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ GMO นักเรียนรู้จัก GMO ไหมคะ ไม่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลองสังเกตวิเคราะห์ความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างของภาพที่ 1 และภาพที่ 2 ให้คิด 1 นาที แล้วเดี๋ยวครูจะถามอ่ะปลาในภาพเนี่ยทั้งภาพที่ 1 แล้วก็ภาพที่ 2 เป็นปลาสายพันธุ์เดียวกันไหมคะ
สายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกันไหมคะ ดังๆได้ไหมคะ
สายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน ถูกต้องค่ะ ปลาในภาพที่ 1 แล้วก็ภาพที่ 2 เป็นสายพันธุ์เดียวกัน เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนกันเลยอ่ะแล้วปลาในภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 มันแตกต่างกันอย่างไรคะ สียังไงคะ สียังไง สีของปลาใช่ไหมคะ ที่มันไม่เหมือนกัน มีอะไรอีก เราลองดูแบ็คหลัง อันเนี้ยคิดว่าเขาถ่ายตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวัน
กลางคื
กลางคืนเอาแล้วสีปลาชัดไหม
น ชัด
ถ้าชัดแบบนี้แสดงว่ามันสามารถทำอะไรได้
เรืองแสงได้
อ่ะดังนั้นปลาในภาพที่ 1 กับภาพที่ 2เนี่ยแตกต่างกันตรงที่ปลาในภาพที่ 2 มันสามารถเรืองแสงได้ แล้วนักเรียนคิดว่าการเรืองแสงของปลาในภาพที่ 2เนี่ยมันสามารถเรืองแสงได้ยังไง เกิดจากอะไร อะไรนะคะความมืดทำให้ปลาเรืองแสงได้ แล้วยังไงอีกคะ อะไรคะแจนบอกว่าพันธุกรรม มีใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไหมครูยังไม่เฉลย แล้วนักเรียนคิดว่าเมื่อกี้เจนบอกว่าเป็นพันธุกรรมใช่ไหม แล้วนักเรียนคิดว่าความสามารถในการเรืองแสงของปลาเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าการดัดแปลงพันธุกรรมไหม หรือว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม นักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกันไหมคะ เราจะสามารถทำได้ไหม เกี่ยวไหมนักเรียนคิดว่าเกี่ยวยังไงคะ เกี่ยวยังไงเขาทำยังไงถึงสามารถดัดแปลงพันธุกรรมนั้นได้ถ้าอย่างนั้นแล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยคืออะไร ทราบไหมคะ ทราบไหมคะไม่ทราบ ถ้างั้นเราจะมาหาข้อมูลกันว่า แล้วสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมคืออะไรแล้วนักเรียนคิดว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องมีการดัดแปลงพันธุกรรมสิ่งมีชีวิต ทราบไหม ทำไมเขาต้องดัดแปลงพันธุกรรมของมัน ทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
อ๋อไม่ทราบ โอเค ไม่ทราบก็ไม่ทราบ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาศึกษาหาความรู้กันว่าแล้วสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยคืออะไร โดยสิ่งมีชีวิตที่เราจะศึกษากันจะมีข้าวสีทอง แซลมอนดัดแปลงพันธุกรรม แบคทีเรียที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ แล้วก็ข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรม โดยเราแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม แบ่งเป็น 4 กลุ่มแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม สุ่มหยิบว่าตัวเองจะได้ศึกษาเรื่องอะไร ครูเรียงไว้แล้ว ครูเรียงของครูไว้จะไม่เหมือนกับแบบนี้ หมายเลขอะไรคะ แผ่นที่เท่าไหร่
5
มีสี่ เป็นตลกเหรอ
เอาแผ่นที่สอง
ช่วยกันอ่านแล้วก็ลองดูซิว่า สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมที่เราได้คืออะไร ก็บันทึกลงไปในใบกิจกรรมของเรา ผมอยากกลุ่มไหนจะนำเสนอก่อน
กลุ่มหนู เอาเลย เอาเลย
โอเคอ่ะกลุ่มหนูได้
กลุ่มหนูได้แบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรม
คนละแจกครูก็จะดูอ่ะสองคน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สิ่งมีชีวิต ที่เราได้ศึกษาคือแบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรม มีลักษณะพิเศษคือสามารถผลิตอินซูลินของมนุษย์ ลักษณะพิเศษคือเกิดขึ้นได้จากนำยีนควบคุมการสร้างอินซูลินของมนุษย์เชื่อมต่อกันกับยีน DNA รูปวงแหวนของแบคทีเรีย วันนี้กลุ่มที่ได้เลือกศึกษาก็คือข้าวสี สิ่งมีชีวิตพิเศษชนิดนี้มี DNA สูงกว่าข้าวทั่วไป เกิดจากการนำกระบวนการพันธุกรรม วิศวกรรมเข้ามาใช้เพื่อใช้พืช
ผลิต
ผลิตบีตาแคโรทีนในเอนโดสเปิร์มของเมล็ดข้าว ขอบคุณค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปลาแซลมอนดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ ลักษณะพิเศษปลาแซลมอนดัดแปลงพันธุกรรมมีลักษณะใหญ่กว่าปกติ ลักษณะพิเศษของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างไรยีนที่ควบคุมการผลิตฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตที่มาจากปลาแซลมอนสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่มาจากปลาแซลมอนแอตแลนติกครับ
ไม่เป็นไรอ่ะนำเสนอคนเดียวก็ได้มั้ง นิดเดียวทำได้ครูรู้ นิดเดียวทำได้ครูรู้สู้ๆ นิดเดียวเอาตัวรอดหัว อ่านถืออ่าน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สิ่งมีชีวิตที่เราได้ศึกษาคือข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตมีลักษณะพิเศษ คือสามารถสร้างสารพิษต่อหนอนและแมลงศัตรูพืชได้ สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นจากการนำยีนของแบคทีเรียที่ควบคุมการสร้างสารพิษต่อหนอนแมลงศัตรูพืชใส่เข้าไปในเซลล์
แล้วทีนี้สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมคืออะไร ก็คือการที่เราเอายีนของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ที่ควบคุมลักษณะที่เราต้องการเนี่ยไปใส่ใน DNA ไปแทนที่ในยีน DNA ของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งก็จะทำให้มีสิ่งมีชีวิตนั้นมีลักษณะพิเศษ
ขออนุญาตเข้าคำถาม
ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ เหมือนกันไหมของนักเรียนเหมือนกันไหม อย่างของเพื่อนก็กลุ่มข้าวโพดใช่ไหมคะ ก็ไปตัดต่อเอายีนที่สามารถกำจัด ศัตรูพืชหรือว่าแมลงเนี่ยจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งเนี่ยมาใส่เข้าไปใน DNA ของข้าวโพด ก็ทำให้ข้าวโพดนั้นน่ะสามารถทนต่อศัตรูแล้วก็แมลงต่างๆได้ เราจะพบว่าถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตจะแตกต่างกัน แต่ประโยชน์ที่ได้จากการดัดแปลงพันธุกรรมคือ ได้ประโยชน์ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ แล้วกระบวนการเนี้ยกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมเนี้ยเราเรียกว่าวิธี เป็นวิธีอะไรนะ พัน
พันธุวิศวกรรม
กระบวนการนี้เราจะเรียกว่าพันธุวิศวกรรม แล้วสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมของนักเรียนมีประโยชน์อย่างไร อันแรกก่อนข้าวสีทองมีประโยชน์ยังไงคะ ช่วยเพิ่มอะไรคะ ข้าวสีทองอะไรคะ
เอ
ข้าวสีทองก็จะช่วยแก้ปัญหาการขาดวิตามิน A แซลมอนล่ะคะ
มีขนาดใหญ่ขึ้น
แซลมอนก็เจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรมค่ะ ประโยชน์ของมันคือ
เพื่อรักษาพิษต่อหนอนและแมลงศัตรูพืช
ประโยชน์ของมันก็คือมีความต้านทานต่อแมลงแล้วก็ศัตรูพืชทำให้ได้ผลผลิตดี ต่อไปค่ะกลุ่มสุดท้ายแบคทีเรียที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลิน
สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ก็สามารถนำเอาอินซูลินเนี่ยมาใช้ลดระดับน้ำตาล ในเลือดของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบพิซซ่ากัน ข้อแรกคำถามข้อแรกถามว่าการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่กล่าวถึงข้างต้นเนี่ยมีปัจจัยใดที่ตั้งใจทำให้แตกต่างกัน อันแรกจำนวนของแมลงในสิ่งแวดล้อมตอบใช่หรือไม่ใช่คะ
ไม่ใช
ไม่ใช่่
ตอบไม่ใช่เก่งมากค่ะ ต่อไปชนิดของสารฆ่าวัชพืชที่ใช้ ตอบใช่หรือไม่ใช่คะ
ใช่
ตอบใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้าวโพดที่ถูกปลูกในแปลงในที่ต่างๆ 200 แปลงทั่วประเทศเนี่ย เพราะเหตุใดนักวิทยาศาสตร์จึงใช้พื้นที่ปลูกมากกว่า 1 แห่ง เพราะ ตอบข้ออะไรคะ ข้อ 4 ตอบข้อ 4 ค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย นักเรียนคิดว่าข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมเนี่ย ไม่ใช่ข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมอย่างเดียว สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษใช่ไหมคะ จากที่เราอ่านศึกษาในบทความ แล้วนักเรียนยอมรับหรือไม่ยอมรับ สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม นักเรียนยอมรับไหม ถ้ายอมรับยอมรับเหตุผลคือ อะไรนะคะ เพื่อนบอกมันให้ผลผลิตมากกว่า
มีประโยชน์
มีประโยชน์มากขึ้น โอเค มันก็จะมีประโยชน์มากกว่าเดิมใช่ไหมคะทีนี้ครูฝากทิ้งท้ายให้นักเรียนกลับไปคิดเป็นการบ้านว่า แล้วถ้าสมมติว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการปลูกพืชดัดแปรพันธุกรรม หรือว่าผลิตสิ่งมีชีวิตที่มีการดัดแปรพันธุกรรม นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวกลับไปคิดเป็นการบ้านแล้วสัปดาห์หน้าเรามาพูดคุยกัน โอเคไหมคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
ขอบคุณ
ค่ะคุณ